สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club เป๊ปเราแข้งใหม่ต้องเป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหาระบบเรือ เป๊ป กวาดิโอล่าผู้จัดการทีม Manchester City แสดงจุดยืนชัดเจนว่าแข้งใหม่ต้องเป็นฝ่ายรับบทปรับตัวเข้าหาระบบ ไม่ใช่ให้สโมสรปรับวิธีการเล่นเอื้อแก่พวกเขา ซัมเมอร์นี้เรือใบสีฟ้าได้จูเลียน อัลวาเรส เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ สเตฟาน ออเตกา และคาลวิน ฟิลลิปเป็นขาเข้าหน้าใหม่ ซึ่งก็มีบทบาทชัดเจนในระบบที่เป๊ปได้วางเอาไว้ แน่นอนบอสวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ต้องการให้ทั้งสี่ปรับหาทีมไม่ใช่ให้ทีมปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอื้อแก่ประโยชน์นักเตะคนใดคนหนึ่ง เราไม่เปลี่ยนวิธีการเล่นของตัวเอง การเปิดปากกับเป๊ป กวาดิโอล่า รายงานใหม่ทางช่อง City ที วี เราจะประยุกต์คุณภาพของผู้เล่นให้มีส่วนร่วมในแนวทางที่เราเล่น ทีมจะไม่เปลี่ยนวิธีการโดยเด็ดขาด ทำไมเราต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นในเมื่อฤดูกาลก่อนเราเล่นได้ดีมากๆ แต่เราต้องทำให้เออร์ลิง ฮาแลนด์ จูเลียน และคาลวิน และแน่นอนสเตฟาน แสดงศักยภาพของพวกเขาออกมาให้ดีที่สุด ร่างทองของพวกเขาปรับให้เข้ากับรูปแบบที่ทีมเราจะต้องการเล่น ผมมั่นใจมากว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนั้น ก็ยังเหลือเวลา สองถึงสาม วันให้เราซ้อมด้วยกัน แต่ความรู้สึกที่มีต่อพวกเขามันดีมากๆ นี่เป็นสิ่งที่กวาดิโอล่าได้ออกมาสยบถึงความคาดเดาหรือว่าคาดการณ์กันไปต่างๆนานานะครับว่า แมนซิตี้จะเปลี่ยนไปในเรื่องของรูปแบบการเล่น แต่หลายๆคนหรือว่าแฟนบอลนะครับที่ได้ยินอย่างนี้ก็รู้สึกชื่นใจนะครับว่า จะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ นอกจากนักเตะจะต้องปรับเข้าหา ระบบของทีมเท่านั้น ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ